กองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก จัดนายสิบพยาบาลพร้อมกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ไปอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยาน โดยชุดปฏิบัติการบินทหารบก หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏจัดเฮลิคอปเตอร์แบบเบล สองหนึ่งสอง หนึ่ง ลำครับ พร้อมด้วยทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor จากโรงพยาบาลศรีสังวาลย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินหนึ่งรายนะครับเป็นผู้ชายครับอายุ สี่สิบหก ปี ภายหลังผู้ป่วยรายดังกล่าวนี้มีอาการชักเกร็งเจ้าหน้าที่ได้รับตัวผู้ป่วยจากสนามฮอ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก นะครับเพื่อส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับภารกิจการบินในครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาบินประมาณ ห้าสิบ นาทีครับซึ่งถ้าลำเลียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางรถยนต์ อาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับก็ถ้ารถยนต์ ห้า ชั่วโมงนี่ใช้เฮลิคอปเตอร์ก็เหลือ ห้าสิบ นาทีนะครับซึ่งผู้ป่วยก็ได้ถูกส่งต่อจนถึงมือแพทย์เข้ารับการรักษาได้อย่างปลอดภัยนะครับ